สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน LINE คุกกี้รันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มสมบัติประจำเดือนมกราคมปี 2017 นะครับ นี่ถือว่าเป็นการ สุ่มสมบัติเปิดประเดิมปี 2017 เลยนะครับ เพราะว่าอีเวนท์ที่จริงอ่ะอีเวนต์เพิ่มอัตราการสุ่มได้สมบัติระดับ S เนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่เพิ่งมาได้ทำคลิปวันนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานพฤหัสที่ผ่านมาผมก็อัพไปตั้งหลายคลิปแล้วไง ก็เลยอ่ะมาอัพในวันศุกร์แล้วกันเนาะนะครับ เนี่ยครับก็อีเวนต์นี้อยู่ไปจนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์เวลาบ่าย 3นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่มีตั๋วสุ่มเยอะๆเนี่ยก็สามารถไปเปิดได้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมมีตั๋วสุ่มฟรีนะครับ ระดับสูงอยู่ที่2ใบแล้วก็ระดับสูงสุดอยู่6ใบนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์แต่ละเดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมทำคลิปช่วงเนี้ยมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์บอกกันมาเยอะมากว่า พี่ทำไมพี่ไม่เปิดแบบ กล่องระดับสูงสุดแบบชุดแบบ6+1ไปเลยก็คืออันตรงขวาสุดไอ้ตรงขวาสุดเนี่ยที่ใช้เพชร119เพชรอ่ะทำไมพี่ไม่เปิดแบบ6+1ไปเลย แล้วเปิดแล้วมันจะแล้วถ้าเปิดแบบ1กล่องอ่ะมันจะได้สมบัติใหม่ไหมล่ะซึ่งผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่า <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยครับผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าที่ผมไม่อยากเสีย119เพชรในการเปิดเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะดองเพชรไว้ไงเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบอนาคตข้างหน้า เผื่อแบบ ต้องการใช้เพชรเยอะๆจะทำยังไงอะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเพชรที่ผมอยากดองไว้เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะเอาเพชรไปอีโวสมบัติมากกว่านะครับผมก็เลยจะเปิดเฉพาะตั๋วสุ่มเท่านั้นก็คือถ้าผมได้ตั๋วสุ่มสมบัติฟรีเนี่ยผมก็จะเอามาเปิดตามนี้เนาะนะเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้น นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมไม่อยากยังไงอะ ไม่อยากเสีย119เพชรในการเปิดซึ่งถ้าผมไม่ได้สมบัติที่ผมต้องการก็ไม่เป็นไรผมไม่ง้อนะครับผมไม่อยากเสียเพชรอยู่แล้วอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดระดับ สูงก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่2ใบนะอ่ะใบแรกไปเลยครับ อันนี้3วิ่งก็น่าจะเป็นระดับ B นะครับ ผมหวังไข่มุกอ่ะ อ่ะได้ A แล้วครับ โอ้ไม่ได้ไข่มุกเลยรู้สึกว่าหลังๆนี่ไข่มุกนี่เริ่มออกยากแล้วนะครับต่อไประดับสูงสุดผมมีอยู่6ใบนะครับมาดูกันครับว่าผมจะได้สมบัติอะไรบ้าง ได้ S นะครับ โอ้โหได้สมบัติเน่าเลย อ่ะเหลือ5ใบสุดท้ายครับไปต่อ โอ้ได้ A แล้วครับ โอ้โหฝาน้ำอัดลมเอ้ยฝาขวดน้ำผลไม้ อ่ะไปต่อครับ โอ้ได้กระป๋องทองนะครับความสามารถคือพลังแม่เหล็กจิ๋วนะครับแล้วก็ผลิตกลุ่มเหรียญนะครับก็ดีอยู่เหมือนกันนะรู้สึกผมยังไม่มี สมบัตินี้ผมมียังวะผมจำไม่ได้แล้ว อ่ะต่อครับ โอ้โหได้ไอติม ที่จริงอ่ะสมบัติระดับ S เนี่ยผมหวังอย่างเดียวนะผมอยากได้สมบัติ Power Plus ที่ล็อกอินแล้วได้เพชรอ่ะ นะครับ อ่ะต่อครับ2ใบสุดท้าย โอ้โหได้กระป๋องวีต้าที่จริงกระป๋องวีต้านี่ผมมีตั้งหลายกระป๋องแล้วนะ อ่ะใบสุดท้ายครับ โอ้โห ก็สำหรับประจำเดือนนี้ก็ถือว่าผมสุ่มได้สมบัติแบบ ก็ได้ดีมาอยู่1ชิ้นนะก็คือไอกระป๋องทองอ่ะที่ความสามารถมันผลิตกลุ่มเหรียญอ่ะอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงเสียนี่ครับ แสดงว่าผมยังไม่มีนะครับก็ดีเหมือนกันนะสมบัติชิ้นนี้เดี๋ยวเผื่อแบบมีภารกิจแบบ ให้เก็บเหรียญอะไรอย่างเงี้ยให้เก็บเหรียญทองหรือว่าให้ทำภารกิจอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะได้เอา สมบัติชิ้นเนี้ยอัปเกรดนะครับเพราะตอนนี้ผมยังไม่อัพแล้วกันนะครับก็เท่ากับว่าผมได้สมบัติดีมา1ชิ้นละนะครับ อ่ะก็เพื่อนๆสุ่มสมบัติได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับสำหรับสุ่มสมบัติประจำเดือนมกราคมปี 2017 นะครับอ่ะก็สุ่มสมบัติประจำเดือนมกราคมก็ไว้เท่านี้กันเนาะเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ก็เจอกันได้ใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับสุ่มสมบัติประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับประจำเดือนมกราคมก็ขอไว้เท่านี้กันนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆสุ่มได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะได้เข้าไปอ่านนะครับอ่ะไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ